าหกรรมเด่นๆที่ใช้ Motion Capture ในการทำงานนั่นเองครับ การ stream live คอนเสิร์ตแบบที่เขาเนี่ยแสดงเองจริงๆ สวัสดีครับ หลาย ๆ ท่านคงรู้จักกับนวัตกรรมชื่อว่า Motion Capture ไปแล้วนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับอุตสาหกรรมเด่น ๆ ที่ใช้ Motion Capture ในการทำงานนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่อุตสาหกรรมแรกเลยนะครับผมก็คืออุตสาหกรรมแอนิเมชันและภาพยนตร์ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยจะต้องมีการใช้ Motion Capture ในการทำงานเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ซึ่งในการทำงานเนี่ยถ้าหากว่าถามถึง process การทำงานทั้งหมดเนี่ยครับผมงานวิจัยได้ออกมาแล้วว่าขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือขั้นตอนของการทำ motion นั่นเองครับซึ่งกว่าจะทำการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยให้ได้ออกมาเป็นธรรมชาติ และกลมกลืนกับการแสดงนั้นครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะสังเกตได้ว่าแอนิเมชันหนึ่งเรื่องเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาการทำเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง ปีนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นแอนิเมชันในประเทศไทยอย่างเช่นก้านกล้วยอย่างเงี้ยครับผมที่บริษัทเจ้าของผู้ผลิตอย่างกันตนาได้ออกมาเปิดเผยว่าในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องก้านกล้วยนะครับจะใช้ทีมงานแล้วก็การทำงานทั้งหมดเนี่ยครับผมมากกว่า สอง ปีเลยทีเดียวนั่นเองครับและในส่วนที่ใช้เวลามากที่สุดนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการทำ motion ของตัวละครนั่นเองครับผมซึ่งกว่าจะออกมาให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็กลมกลืนไปกับฉากแล้วกลมกลืนไปกับนักแสดงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแน่นอนครับผมนวัตกรรม motion capture นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยก็สามารถเข้ามาตอบโจทย์ในการทำงานตรงนี้ได้ดีเช่นเดียวกันครับ และในอุตสาหกรรมที่สองนะครับก็คืออุตสาหกรรมความบันเทิงแล้วก็การแสดงนั่นเองครับผมถ้าหากว่าในยุคนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการ cancel คอนเสิร์ตหรือการแสดงโชว์ต่างๆเนี่ยต้องมีการยกเลิกไปเพราะเนื่องจากปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับหลายๆเจ้าเนี่ยก็จะหาวิธีการต่างๆนะครับที่จะให้แฟนๆหรือว่าให้ผู้ติดตามศิลปินดาราทั้งหมดนะครับได้กลับมามีชีวิตชีวาได้กลับมาร่วมคอนเสิร์ตของเขาอีกครั้งหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเมื่อปลายปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมจัสตินบีเบอร์นะครับได้ผุดไอเดียขึ้นมาไอเดียหนึ่งก็คือการ stream live คอนเสิร์ตแบบที่เขาเนี่ยแสดงเองจริงๆโดยที่จัสตินบีเบอร์เนี่ยจะใช้ชุด motion capture นะครับในการสวมใส่แล้วก็แสดงออกท่าทางครับผมแล้วก็ให้ผู้ชมที่ดูผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเห็นเขาในทุกอิริยาบถของเขานั่นเองครับโดยคอนเสิร์ตดังกล่าวนะครับก็ได้จัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นเองครับผมหรือในบ้านเราที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยครับผมก็คือการประกวด Miss Universe Thailand ที่มีช่วงหนึ่งที่พิธีกรอย่างคุณ พี เค เนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับตัวการ์ตูนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าน้องมงทิพย์นั่นเองครับในเบื้องหลังของการทำงานของตัวการ์ตูนตัวนั้นนะครับผมก็คือจะให้น้องนางงามที่ได้แต่งจริงๆเนี่ยสวมใส่ชุด motion capture นะครับในการแสดงท่าทางและก็ตอบโต้กับพิธีกรอย่างคุณ พี เค นั่นเองครับสำหรับอุตสาหกรรมที่สามก็คืออุตสาหกรรมเกมนั่นเองครับผมทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการทำร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าภาพหรือวิดีโอที่ออกมาเนี่ยไม่มีความสมจริงเนี่ยก็ทำให้เกมนั้นเนี่ยลดความน่าสนใจลงไปใช่ไหมครับผมแต่ว่าทีนี้เรานำเทคโนโลยีของ motion capture เข้าไปมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยมันจะทำให้ งานของเราเนี่ยออกมาดียิ่งขึ้น สมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีแฟนๆติดตามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับอุตสาหกรรมต่อมานะครับผมเป็นอุตสาหกรรมที่หลายๆคนคาดไม่ถึงนั่นเองครับคืออุตสาหกรรมกีฬานั่นเองครับซึ่งอุตสาหกรรมกีฬานะครับอาจจะต้องมีการปรับใช้กับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับถ้าถามว่า motion capture มีบทบาทยังไงนะครับในการที่จะช่วยในเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเคนโตะโมโมตะครับผมที่เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เขาเคยขึ้นถึงมือหนึ่งของโลกมาแล้วนะครับแล้วก็ครองมือหนึ่งของโลกมาอย่างยาวนานนั่นเองครับซึ่งเขาได้นำนวัตกรรม motion capture นะครับผมมาบันทึกการเคลื่อนไหวของเขาในการเล่นกีฬานั่นเองเพื่อที่จะเอาไปออกแบบไม้แบตหรือว่าแร็กเก็ตนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานของเขานั่นเองครับตรงนี้นี่เองครับผมจึงทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมายในปีที่ผ่านมานั่นเองครับและขอยกตัวอย่างกับอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับผมก็คือกีฬากอล์ฟนั่นเองครับผมซึ่งกีฬากอล์ฟเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยคงรู้ดีว่าการทำท่าทางในการเล่นกอล์ฟเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญมากนะครับในการที่ที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้อย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโชว์วงสวิงต่างๆก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับผมมีการใช้ motion capture นะครับในการสอนเล่นกีฬากอล์ฟให้ถูกต้องตามหลักสรีระนั่นเองครับผมโดยที่เขาจะบันทึกข้อมูลต่างๆของผู้ฝึกสอนหรือนักกีฬาที่เป็นมืออาชีพนำมาประมวลผลแล้วก็แสดงออกมาเป็นโมเดลว่าการเล่นกีฬากอล์ฟที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไรและและเขาจะปรับท่าทางเล่นกอล์ฟอย่างไรในอนาคตนั่นเองครับและอุตสาหกรรมต่อมานะครับก็คืออุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์นั่นเองครับผมหลายๆคนคิดว่า motion capture เนี่ยจะมีส่วนร่วมยังไงในวงการแพทย์ถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมในวงการแพทย์เนี่ยก็มีการใช้ motion capture ในการทำงานเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นการรักษากระดูกสันหลังที่คดงอครับผมก็ใช้ motion capture เนี่ยในการบันทึกสรีระของผู้ป่วยเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เพื่อหาแนวทางการรักษาให้กับผู้ป่วยแต่ละเคสนั่นเองครับผม